วมาพร้อมกับเสียงวอ <laughs> โรงทานมาพร้อมกับเสียงวอโรงทานนี่อย่างเนาะมื้อนี้นะพี่น้อง อ้าวโรงทานแม่แขกทีนี้นะ
ค่ะโรงทานแม่แคร์ก๋วยเตี๋ยวส้มตำค่ะ
ป๊า ดคือ คือมาดูมาหาวคักแท้
มาสมือ
เออเอ
อ้าวคือคน
อโชคดีอีกทีนะโชคดีอีกทีนะ
โชคดีอีกว่าเจ็ดสามสองเจ็ดสองสองว่าเมื่อคืนเนี่ย
นั่น นั่น เอ
เจ็ดสองสอง
อถือเลข
ลาวเนี่ย
เลขรถเจ้าของนะ ป๊า
ลาวมาแล้วมันห้องได้นะมันนั่นก็ได้ นี่ก็ห้องอีกสิแม่นอน
เออนำอีกเงินนี้ก็ได้
จะมาเฮ้อค่ะ
เออก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
ค่ะก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวและส้มตำจากแม่แค น้องฮีเนาะแม่แคน้องฮีจักเรามาจากเทียแล้วบ่ค่อยนับบ่ได้ว่ามันสิบกว่าเทียแล้วติ
น้องฮีน้องพำน้องทุ่ม
<laughs> นับบ่ร้อน น้องฮีน้องผำน้องทุ่มครับผมโอ้ยเรามาแล้วเราทึกเลขดีพี่น้องอืมทึกเลขเราก็มาอีกทึกเลขเราก็มาอีก เรานับเทียกับบ่ได้แล้วนี่นะ
ใจว่าไรส้นดีนะ
<laughs> ติดใจเราทึกเลขดูแล้วเรามาเนาะเราทึกเลข
คนแจ็คก็เข้าไปแล้ว
เอออีกคณะหนึ่งไปแล้วติ
อ่าคณะมืดแล้ว
อันนี้คณะที่สองครับผม เป็นของแม่แค น้องฮีไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวก่อน ตำบักหุ่งบ่ทันขึ้นฮะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ตามส้มค่ะ
ตำบักหุ่งกำลังสิขึ้นหานก๋วยเตี๋ยวก็กำลังสิขึ้นหาน
ค่ะ ค่ะ
ขอดูข้างในหน่อยครับหอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วยเลย อืมสุดยอดค่ะ คุณนะ ลูกชิ้นลงไป สุดยอดพี่น้อง บุญนะแถวกันยาวงูลงโค้งแล้วพอแถวนะยาวอัดลัด
เดี๋ยวพี่น้องโซกม่านกับเฮ็ดลงหานนำกัน
อืม มาเห็นลงท่านนะเห็นบ่นะรถเรานะเจ็ดสองเจ็ดสามสองนะ เรานำเต็มที่เลย <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากทึกเลขมาให้โรงทานโรงพยาบาลเลยเด้อเราว่านะ <laughs> ทึกแล้วทึกอีกทึกแล้วทึกอีกมาจนนับเทียบอร้อนแล้วไม่แคนะนะ เออ
ไปรอบนี้ก็ถูกอีก
เดี๋ยวรอบนี้ก็ทึกอีกเราก็มาอีก สนุกกินโรงพยาบาลเลยอะสนุกกิน <laughs> สาธุครับสาธุสาธุแม่เขียแม่แคครับสาธุ อืม ลวกเส้นมาแล้วเรียบร้อย เออมาลวกอยู่นี้ตืมก็มี
ลวกอันผัก
โอ้อันนี้มาลวกผักครับผม แต่เส้นนี่ลวกมาแล้วเรียบร้อย เตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมเสิร์ฟ
มาแบบหิว
แล้วก็ตักลูกชิ้นใส่เลย ตำบักหุ่งกำลังรออยู่ ตำบักหุ่งสักครู่ก็จะตำครับผม คน รอสักครู่เตรียมเครื่องอยู่ คน อันนี้ซอยใส่ยังซอยใส่ก๋วยเตี๋ยวทีนี้นะ ซอยใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้าสุดยอดจ้า คุณนะคุณต่อคิวกับต่อคิวอยู่ฮอนฮอนเนาะฮอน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  อืม อืมข้าวเที่ยงพอดี
มันนั่นแดด
เออคันแดดเราก็ตะลิตูนเพิ่นอยู่เนาะคันแดดนะ
วันนี้มันบดเหรอ
ยืน เออ คันแดดเราก็ต่อคิวตากแดดโอ้ยแต่ลิตูนมาฮอดคิวมาฮอดคิวเจ้าของหลังแทระเบิดก่อนเบิดก่อนซ้ำ เออ
แซ่บ
หลังแท้แซงคิวกันก็มี
วันนั้นแดดออน มาไล่
เออได้ได้สุขคนอยู่วะเนาะครับเบอร์นี้นะ สาธุครับสาธุ